อ่ะหนึ่งสองสามหอยคางเริ่ม
อ่า อ้า
แล้วเวลาเอาจริงๆเป็นแบบนี้ป่ะ
อุ้ยเอาจริงๆอะแม่มันก็ต้องยิ่งกว่านี้ป่ะ
โอ้โห
คนจังลีอย่างนี้ต้องตกถังขี้และอีกอันหนึ่งที่จะต้องตกคืออะไรเปล่า
จริง อ่ะ
นรกนรก
เอ้ยอุ้ย
แบบจ๊ะคันหู
โอ้ยไม่น่าเชื่อโอ้โหหัวเราะเป็นตัวเองมาก
ของเงินสิบล้าน
อ๋อ โอเคโอเค
ไหนเงิน
ดวงเจ้ามันมีกาลกีนี ต้องไปทำบุญล้างหอยต้องไปทำบุญล้างหอย
สปอนเซอร์ร้านหอยต้องเข้าแล้วนะ
สาธุวันนี้ขอให้ลูกเกดอย่าชนะฉันเลย
ของป้าตือสลายหายไปค่อยๆหายไปห่อฟอฟอฟอเพราะว่าไหนๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ้าว
ได้ข่าวบอกว่ามีคนฝากมาด่าใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้หนูต้องบอกเลยว่าหนูเนี่ยมาในฐานะแบบว่าคุณเพื่อนคุณเพื่อนส่งมาหนูบอกว่ามึงกูเครียดว่ะต้องไปเจอป้าตือแล้วไปเจอพี่เกดกูเครียดกูเก่งแน่เลย
ตัวแทน เออ
เออเออบอกว่า
นายเอมวิทยวัฒน์นะคะมึงด่าเลยเต็มที่ด่าแทนกูด้วยทำไมคะแม่
ไม่ต้องเรียกว่านายเอมเรียกว่าอี เอม
อ้าวโห
อีเอม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นางบอกหนูว่ามึงด่าเต็มที่เลยเพราะเมื่อเทปที่แล้วกูด่าไม่เต็มที่เวลาหมดก่อน
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ขอต้อนรับแขกเลยไหม
ค่ะ
ก็รออยู่เนี่ย
เอาก็เธอก็ต้อนรับสิ
อ่ะขอต้อนรับรายการ
อยู่ไม่ถือป้ายอีกโอ้ย
เฟ กอ่ะพูดสิ
ขอต้อนรับตัวเองเข้าสู่รายการเฟก ไม่ใช่เหรอแม่
Fake or not ค่ะ
แขกรับเชิญต้อนรับตัวเองก็มีนะแก
เองค่ะ
วันนั้นนะเธอ
วันไหนคะ
อืม
ฉันก็ไปเจอชีที่วัดปกติวันธรรมดาไม่เคยเจอกัน
วันไหน
ไม่จริงไม่จริงอะคุณตำรวจหนูเคยเจอคุณแม่ค่ะ
เลย
ตามซ่องอย่างงี้
ใช่แม่แล้วหนูจะบอกว่าหนูไปเล่นเฟกค่ะและนี่แล้วมันจะมีชั้นบนเราก็เต้นเต้นอยู่มีคนมากระซิบป้าตือมาป้าตือมาหนูก็อยู่ตรงไหนวะหาเขาไม่เจอเพราะว่าผู้ชายล้มเขาอยู่แม่
อ๋อเหรอ
หนูเห็นแค่แขนเขาชูมาแค่เนี้ย
นางก็เต้นอย่างนี้เต้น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 เสร็จเต้นเต้นเต้นเสร็จโอ้โห
เออเต้นเต้นเต้นเรียกด้วยเรียกด้วย เรียกเรียกเรียก
ตอกตึงตึงเต้นเต้นเต้น
เรียกเรียก
โอ้โอ้โอ้
เต้นเรียกกูอยู่นั่นน่ะเรียกกูเรียกตลอดเวลาเรียกจนแบบว่าแกระหว่างที่
เออ เออเออเออ
เรียกอยู่มะเขือยาวแกว่งอยู่บนนี้ค่ะ
หนูไปที่ไหนเนี่ยอยากไปจัง
หนูไปที่เฟคขับแม่
มันคืออะไรที่ไหนอ่ะ
มันเป็นบาร์เกย์
บาเกย์ผู้ชายแต่งหญิงสวยมากสวยกว่ากูอีก
อ๋อผู้ชายเก่ง ว้ายเหรอเออไม่ไปแล้วแหละไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
ไม่มีแต่ก็น่ารักแม่ตอนนั้นน่ารัก
อ๋อไม่ไปละ
กลับมาสู่เข้าสู่เรื่องของเดน
อ่ะ
ว้ายแก แกอ่านแกอ่านฉันจะไม่อ่าน
เคยตกถังขี้ เฮ้ยเขียนไม่ไม่แต่เขียนอย่างนี้จริงๆอ่ะ
ไปไปนะ แกเมื่อกี้ตอนฉันพูดว่าฉันขี้ข้องฉันไม่ได้รู้เรื่องคำถามนี้เลยนะ
ไม่เชื่อ
อันนี้มันนานมากแล้วก่อนหนูเข้าก่อนหนูเข้าวงการก่อนหนูเป็นจ๊ะ คันหูดีฝ่า
แกเนี่ย
อ่ะไป
อ้าว
ไปอีก
อ้าว
อ่ะไปอีก Fake fake นี่เลยภาพที่ fake เป็นอย่างนี้เลยนะ
ชีนะต้น
ใช่
original นะคางสู้ชีไม่ได้อ่ะหนึ่งสองสามหอยคางเริ่ม
อ่า
แล้วเวลาเอาจริงๆเป็นแบบนี้ป่ะ
อุ้ยเอาจริงๆอะแม่มันก็ต้องยิ่งกว่านี้ป่ะต้องยิ่งกว่านี้ป่ะ
โอ้โห
ถึงว่าสิแกผัวรักผัวหลงก็อย่างนี้แหละ
เหรอ Oh my god Oh my god นี่มีผัวยังเนี่ยมีมันแล้วเนี่ย
มีแล้วอ่ะตกลงว่าผัวที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้คือแบบว่ายังไงอ่ะ
อ่า ปกติเขาจะเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากใช่ไหมแม่พี่แจ็คเนี่ยแต่ไม่อยู่กับหนูเขา
เออ
แจ็คแฟนฉันน่ะเหรอ
ไม่เจ้าชู้ กูว่าแม่เกดอะไม่รู้จักกูหรอกเอาดีๆตอนแรกเนี่ยกูว่าก้ำกึ่งตอนที่ที่แม่บอกว่าแนะนำสิแม่เกดก็มองงี้เหมือนส่งซิกกัน
เออ ไม่เดี๋ยวก่อนนะแต่
ใครใครใคร
โน
แจ็คแฟนฉันก็เหมาะกับมึงนะ
ว้ายเห็นไหม
นี่เมื่อวานเพิ่งโทรมาแม่
ว่า
หนูไม่รับหนูกลัวได้มันเป็นผัวหนูพูดตรงๆหนูไม่รับโทรศัพท์บัง
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
แล้วหนูก็ปวดท้องฉี่แม่หนูก็เลยบอกว่าเอ้ยแดนเซอร์เดี๋ยวยืมรองเท้าหน่อยนะเออยืมรองเท้าแดนเซอร์เป็นรองเท้าแตะใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะไปฉี่แล้วตอนนี้มันต้องลอดผ่านบ้านคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องลอดหรอกถ้าเข้าห้องน้ำอ่ะให้อ้อมบ้านไปและหนูไปเหยียบไอ้ฝาชักโครกไอ้ฝาไอ้ฝาที่ไว้ใส่ขี้อ่ะ
อ่า อ่า
บ้านนอกอ่ะแม่ที่เวลามีห้องน้ำมันจะมีมีรองใส่ขี้อ่ะ
มันมันเป็นมันต้องยองยองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นในห้องน้ำแต่หลังห้องน้ำมันจะต้องขุดบ่อเพื่อมีรอง
อ่า อ๋ออ๋อเพื่อพอขี้ตรงนู้นมันก็จะไหลมา
อ๋อเป็นดัก
ใช
ทางนี้
เป็นเป็นดัก่เป็นดักเขาเรียก
มันก็จะมา
ใช
ว่าดัก
อ๋อเออเออเออ
่นั่นแหละแต่มันเป็นรองใช่ไหมหนูก็ไปเหยียบฝาพอหนูเหยียบฝาปุ๊บหนูก็ร่วงลงไปเลย
ล่วงลงไปในถังขี้
ใช่แล้วหนูกลับมาหนูก็เหลือรองเท้าแดนเซอร์เนี่ยแค่ข้างเดียวหนูก็เลยบอกมันว่า
ไม่แล้วตกลงไปเนี่ยลงไปลึกแค่ไหน
ลงไปเนี่ยประมาณครึ่งตัวและแม่
และขี้แล้วยังอุตส่าห์หนีบรองเท้าขึ้นมาได้ข้างหนึ่งเหรอ
และ แม่ แล้วจะบอกว่าแล้วจะบอกว่าหนูใส่ถุงน่องใช่ไหมแล้วตอนนี้เราก็เข้าห้องน้ำใช่ไหมเพื่อไปถอดออกเพราะในถุงน่องอ่ะติดเม็ดพริกเม็ดเยอะจะอ้วกจะอ้วกแล้วตอนนี้หนูออกมาใช่ไหมหนูถอดถุงน่องทิ้งไปแล้วอ่ะแล้วหนูกลับมาหนูก็บอกแดนเซอร์ว่ามึงรองเท้าเนี่ยเหลือข้างเดียวกูเดินไปแล้วมันขาดมันลื่น
อ่า อ๋อตอแหลเขาอีก
เดี๋ยว เออหนูก็บอกว่า
ทำไมโกหกเขาทำไมอ่ะ
อุ้ยใครจะบอกไว้ตกทำขี้แม่
ก็เก่งๆมันเลอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หนูถอดถุงน่องทิ้งไปแล้วเพราะมันเปื้อนแค่นี้ไงเพราะว่าก่อนเกงสั้นมาก
ความเป็นจริงนะคนเดินมาต้องได้กลิ่นขี้
เออใช่จริงๆได้ตั้งแต่อะไรอะไรอะ
ไม่เมื่อกี้ฉันคุย
กระซิบกันนะแม่เมื่อกี้นะ
เออกระซิบ
และตอนนี้หนูก็กลับมาบอกแดนเซอร์เดี๋ยวกูซื้อรองเท้าให้ใหม่แต่ความโป๊ะของหนูคือแดนเซอร์ไปเข้าห้องน้ำแล้วมันก็ต้องเดินอ้อมตรงนั้นมันเห็นรองเท้าว่ามันอะอยู่ในบ่อขี้ข้างหนึ่งแล้วบวกกับฝาขี้อะมันแตกมันบอกว่าพี่จ๊ะรองเท้าไม่ต้องซื้อให้หนูหรอกหนูว่าสงสารพี่จ๊ะมากเลยหนูว่าทำไมอะพี่จ๊ะไปตกบ่อขี้มาใช่ป่ะหนูบอกอีบ้ามึงรู้ได้ไงหนูเห็นรองเท้าหนูอยู่ในบ่อขี้
เดี๋ยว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 แล้วตะกายตัวออกมายังไงอะ
มันตกข้างเดียวอะแม
แล้วแล้วมันโดนด้านข้างแล้วมันเจ็บมีอะไรถลงถลอก
่ อ่ะ
เออเอา
หรือเปล่า
มีบ้างถลอกบ้าง
แผลเป็นมาดูเช
มีบ้างถลอกบ้าง
แผลเป็นมาดู
มีแผลเป็นไหม
แผลเนี่ยตอนนี้มันจะฉีกแบบคว้างเลยมันจะฉีกแบบคว้างเลย
ที่จ๊ะบอกว่า
อดีต ที่จ๊ะเคยตกถังขี้
คือเรื่อง
Fake or
Fake or not
เรื่องจริงคนอย่างนี้ต้องจัง
เอ้า แต่เมื่อกี้โป๊ะอยู่นะ
เมื่อกี้เหมือนอยู่ข้างกูนะบอก ที่จะเล่าคือเรื่องพัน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 
มีเสียงไอ้นี่ด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
เรื่องเรื่องจริงค่ะ
อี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 
โอ้ยเอานมมาถูอีกเว้ย
อ่ะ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 
ตายแล้วแขนชาเลยกู
คนจังลีอย่างนี้ต้องตกถังขี้และอีกอันหนึ่งที่จะต้องตกคืออะไรเปล่า
จริง อ่ะ
นรกนรก
เอ้ยอุ้ย
สรุปแล้วเล่าสิอ่ะเรื่องจริง
ไหนไหนเราเราจริงๆเหรอ
มันคือเรื่องจริงใช่ค่ะแม่คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยฝันฝันเห็นขี้เนี่ยก็จะได้โชคแล้ว
อ๋อ
นี่หนูตกลงไปในถังขี้อ่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนฉันฝันว่าฉันเห็นขี้
อ่าแต่แม่ต้องชอบด้วยนะถ้าแม่ขยงแม่จะไม่
ฮะ
ไม่ขยงไม่ขยง
ได้ ชอบไหม
ไม่ได้มีว่าชอบหรือไม่ชอบ
แล้วไงเอาขี้มาอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
มาป้ายหน้ามามาแมสมาทาเป็นแมสเลยเหรอฮะเอาขี้มาป้ายหน้าเป็นแมสเลยป่ะ
ยังไงอะยังไงอะ
ขี้มัน transform เป็นหน้าลูกเกด เฮ้ยแต่ฉันฝันถึงขี้แล้วไงนะเล่าเสีย
เดี๋ยวดิ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยฝันถึงขี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่ขยงไม่รังเกียจขี้นะแม่จะได้โชค
อืม อ่า
เออ
อ๋อ
แต่หนูเนี่ยตกลงไปในบ่อขี้
อ่า
เลยประมาณปีหนึ่งหนูก็เป็นจ๊ะคันหู
โอ
อ่า
อ๋อ้
ตั้งปีหนึ่ง
หนูก็ได้มาดังดังดังคลิปนั้นเลยอะไรอย่างงี้
สรุปแล้วฉัน
อ่ะ
เออ
ชนะ
อ่า
เออ
ขอหัวเราะแบบจ๊ะคันหู
โอ้โหไม่น่าเชื่อโอ้โหหัวเราะเป็นตัวเองมาก
เป็นอะไร ป้าตือเป็นอะไร
ไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้แล้ว
เอ้าทำไมอ่ะนี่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 มาขายของกันได้แล้วเนี่ย
ไม่ขายขายไม่ได้เงินเสียใจ
อ่ะโอเคไม่ขายไม่เป็นไรเดี๋ยวแกขายเอง
ว้ายไม่ได้ฉันต้องขายด้วย
โอ้ทำไมอารมณ์เปลี่ยนไวมากเลย
อ่ะฉันกำลังอารมณ์เสียเธอเข้าใจไหมสามีฉันลืมอะไรก็ได้ลืมเมียยังไม่โกรธเท่ากับลืมวันเกิดทุกครั้งที่เขาลืมวันเกิดไอ้เนี่ยนะไอ้นะทั้งแน่นนะทั้งแสบนะทั้งร้อนไปกลางอก
ผีเข้าเปล่าคะ เล่นใหญ่ซะ
อ่ะ อยู่เป็นกรดไหลย้อนอยู่จะรู้ว่าทำไมที่ไอพูดมามันไม่เกินจริงเลยอยู่เข้าใจไอบ้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันเกิดนะคะคุณป้าขา
ทำไมจะไม่เกี่ยวอยู่ดูนี่นี่อะไร
มีซองที่เขียนว่าวันเกิดค่ะ
วันเกิดคืออะไรคือยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหาร
อืม
ชนิดน้ำแบบซองไงจ๊ะ
วันเกิดเนี่ยเขาดีเพราะว่ามีตัวยาที่มาจากสาหร่ายสีน้ำตาล
อือฮึ
จากประเทศนอร์เวย์นะคะ
I know
ช่วยสร้างชั้นเจลป้องกันไม่ให้กรดในกระเพาะเนี่ยไหลย้อนกลับขึ้นไปที่หลอดอาหารได้ด้วย
I know และยูรู้หรือเปล่าว่าเขามีทั้งแบบซองและแบบขวดนะจ๊ะแต่ของไอเนี่ยไอชอบแบบซอง
อืม
เพราะว่าพกพาง่ายใช้สะดวกครั้งละหนึ่งซอง เมื่อมีอาการยูรู้เปล่า วันเกิดนะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ชนิดน้ำนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพโดย อาร์ เอ็กซ์
อืม อุ๊ยดี
อืม
มันเป็นแบบมิ้นมิ้น
มิ้นมิ้นอร่อยมากเป็นแบบมิ้นเจลอ่ะเธอกินเข้าไปแล้วอร่อยดียูบอกช่องทางการขายซิว่าหาซื้อได้ที่ไหน
อืม วันเกิดหาซื้อได้ที่ร้านขายยาใกล้บ้านค่ะ หรือไม่นะคะก็เข้าไปที่ ไลน์ มี at sign นะคะ อาร์ เอ็กซ์ Company ค่ะ
แต่วันเกิดปีนี้อยู่จะให้อะไรไอ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดค่ะ
Happy Birthday
อ่ะ now ปัจจุบันปัจจุบัน
เธอแพ้ชั้นหนึ่งแล้วนะเธออ่าเรื่องของ
จ้า ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
คุณจ๊ะคะ
อืม
มูแม้กระทั่งโควิดคืออะไรคะ
คือเรื่องเนี้ยผ่านมาเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
คือ
ก่อนออกไปงานเนี่ยหนูจะต้องตรวจโควิดทุกวัน
เออ
แล้วก็ในทีมจะต้องตรวจโควิด เพื่อตรวจเข้าเข้าส่งเข้าในกลุ่ม แล้วเราก็จะแคปให้เจ้าภาพว่าเออพวกเราตรวจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่า
มีวันหนึ่งหนูตรวจแม่ แล้วคือแบบขึ้นสองขีด
อืม
อ่า
แล้วงานเราเต็มเดือนอ่ะ
วันนี้ตรวจแล้วยัง
วันเนี้ยก็วันนั้นก็คือวันนี้แหละที่ตรวจ
ยัง เออได้ไอใส่ทางนู้นนะไอไปทางนู้น
แล้วก็ด้วยความที่เวลาเราเล่นงานแล้วเรากินเหล้าข้างหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนดราม่าอีกนั่นไงไม่ดูแลตัวเองเดี๋ยว
อ่
เออ
แนวนั้นอีกเล่น
าหน้าเวทีชีจะมีหลอดของชีชีจะใช้หลอด
ใช่ ใช้แบบว่าสูบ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 อะไรอย่างเงี้ยเออสูบเงินเข้ามาด้วยแหละสูบเงินเข้ามาด้วยแหละไม่ได้สูบแค่ลอย
เออเลิศดีมากดีมาก
ไม่และไอไอจะบอกเทคนิคนะชี
อ่ะ
เสร็จแล้วไอก็เห็นชีร้องร้องแล้ว
อ่าคือหนูต้องบ้วนทิ้ง
อะไร
เก่งมาก
แม่ไม่งั้นอ่ะหนูตาย
อ้าวแล้วคนไม่เห็นเหรอ
ก็เห็นก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่หนูจะบอกว่ามันเป็นการรักษาน้ำใจไง
ไม่เห็น บางทีชีก็กินแก้วหนึ่งแต่บางทีชีก็แบบว่า
อ่า บ้วนบ้าง
คือบ้วนบ้าง
วันนั้นอ่ะหนูตรวจมาหนึ่งอ่ะเป็นแล้วขึ้นสองขีดแล้วก็ตรวจอีกอีกอันหนึ่งขึ้นสองขีดเหมือนกัน
เออ
อ่า
ตอนนี้หนูก็เลยขึ้นไปจุดธูปหนูเป็นลูกลิเกพ่อแม่หนูเป็นลิเกก็จะนับถือพ่อแก่
อ่า
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะบอกพ่อแก่จุดธูปบอกพ่อแก่ว่าพ่อหนูขอนะอย่าให้หนูเป็นโควิดนะเพราะว่างานเยอะมากแล้วก็ลูกน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดราม่าอีกนั่งคุยอย่างงี้เลยจุดธูปสิบหกดอกลงมาปุ๊บหนูตรวจทันทีนะแม่ขึ้นขีดเดียว
อ่า อ่า
และหนูตรวจสามรอบสามอันขึ้นขีดเดียวหมดเลยแต่ฉันมีอาการนะฉันคันคอเป็นไหม
คันคอหรือคันหู
คัน คันเด้
แล้วเวลากันทำยังไงคะให้ใครเกาให้คะ
เวลาคัน ยังไง
ยังไง ท่าไหนคะ
แต่ละชอบจังเลยอ่ะเดี๋ยวขอเอาไปใช้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวฉันขอฝึกท่าเขาหน่อยนะ เธอเธอเธอทำเอ๋
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่กางเกงในเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวตากล้องเขาเห็น
นะไม่ได้ใส่เกงใน
ไม่ได้ใส่แล้วไงต่อ
แล้วตอนเนี้ยหนูก็ตรวจอีกสามอันมันขึ้นขีดเดียวหมดเลย
เออ
เออ
แต่เรารู้สึกว่าฉันมีอาการตัวลงตัวร้อนวัดไข้อุ้ยมาครบเลยตอนนี้ก็เลยไปลง
เนี่ยวัดไข้
วัด
ใช่แม่
วัด
ไข้
วัดไข้ตอนนี้ก็เลยไปโรงพยาบาลเลย
ไข้เออเออ
โชคดีที่วัดไข้ตรงนี้ไม่วัดตรงนี้นะ
โอ้
ไม่กลัวหาย
ย
กินก็ไม่เลย หิว ไป
เออ
อะไร
โรงพยาบาลไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สรุปว่าหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็น
เออ
อ่า
แล้วหนูบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเพราะเมื่อเช้าเราเพิ่งตรวจว่าขึ้นสองขีดเนี่ยสองอันพอหนูตรวจแบบไวอะไอ้สองชั่วโมงอะ
สองขีด
อ่า
อ่าก็ไม่เป็นสรุปก็
อืมอืม
เสียเงินเท่าไหร่
ไปงานได้ เกือบหกพันสองชั่วโมง
อืม โรงพยาบาลไหน
ถ้า fast track ไปเร็วขนาดนี้ต้องเสียแพงกว่านี้
มันต้องแพงกว่ามันเป็นหมื่น
หกพัน
เป็นหมื่น
กว่าบาท
หกพันโรงพยาบาลกรุงเทพ
โนหกพันตกต้องรอผลยี่สิบสี่
หกพันเนี่ยก็จบแค่นี้แหละว่าหนูไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่
ไงต่อ อ๋อก็คือพ่อแก่ช่วย
ใช่พ่อแก่ช่วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้
พ่อแก่นี่คือเป็นที่นับถือของจ๊ะ
ใช่
แล้วปกติมูไหม
มูเยอะมาก
มูเยอะป่ะ
เยอะมาก
แล้วทำไมมดดำไม่ครบอ่ะ
อุ๊ยอันนั้นมูเยอะป่ะ อันนั้นก็มูเยอะป่ะแม่ไม่ครบอะไรก่อนเขาเนี่ยนะหนูจะบอกว่าหนูเวลาหนูไปดูดวงเนี่ยจะมีรูปเขาเนี่ยทุกอันเลยทุกหมอเลย
เออ
ทุกทุกสำนักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีรูป ใช่ก็จะมีรูปพี่มดดำก่อนแล้วก็ต่อลงมาเป็นรูปหนูมีรูปพี่มดดำรูปหนูอย่างเงี้ยเต็มเลยอ่ะทุกอันหนูว่าเคยไปขอพ่อปู่กับกับกับญาติพญานาคกันหนูเคยขอแล้วแต่หนูไม่ได้ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไปอะไรอย่าง
จริงหรือเปล่า อ่า
อ๋
เงี้ยเพราะเราจะใส่พ่อ
อ่า
อ
แก่มากกว่า
ขึ้นอยู่กับเทวดาที่คุ้มครองเรา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ยูมีไหม
งงเลยอ่ะ
เหมือนจะไม่
ยูก็มีเทวดาที่คุ้มครอง
ต้องมีเทวดาประจำตัว
อืมต้องมีสิก็ต้องมีสิ
ยูมี
อืม
รู้ไหม
อืม
ใคร
พูดดีๆนะ
ไอ
ไอไอไอ
ขอเงินสิบล้าน
ของเงิน โอเคโอเค
ไหนไหนเงิน
ดวงเจ้ามันมีกาลกีนี ต้องไปทำบุญล้างหอยต้องไปทำบุญล้างหอย
สปอนเซอร์ร้านหอยต้องเข้าแล้วนะ
โอ้ยตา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 ยมา
อ่ะ สรุปแล้วมูแม้กระทั่งโควิดเป็นเรื่องเฟกออ not why
โอ้ยนัด
เรื่องที่หนูเล่าไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวนะพี่เก๋ว่านะไม่ควรเอาปู่มาแบบว่ามาทำเป็นเรื่องโกหกนะถ้าเรามูอะ
ใช่ถ้าหนูทำอย่างนั้นหนูเลยแม่จริงๆใช่ไหม
มากมากเลยกูว่ากูผิดอีกแล้วแหละ
เรื่องที่หนูเล่าไปคือเรื่อง
เสียงเอฟเฟกต์
แทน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 อุ้ยเจ็บคอ
fake แน่เลยว่ะ fake แน่เลยอ่ะ
คือเรื่อง เรื่อง จริงค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พ่อปู่ขอบคุณนะคะ มีนับถือแล้วตือเนี่ย
พ่อแก่ที่บ้านเนี่ยคือเหมือนอาจเราจะเราอาจจะรักเขาตั้งแต่เราเกิดเราเกิดบนโรงลิเกไงแม่พ่อกับ
อ่า
อืม
แม่หนูเป็นลิเกแม่หนูเนี่ยท้องหนูเก้าเดือนก็ยังเล่นลิเกอยู่จนคลอดหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอยู่บนโรงลิเกจนเรา
อืม ก็อย่างนั้นเออ
ก็คือคือ
นับถือจนรักไปเลย
เออเออ
ผูกพันกับพ่อแก่
มากจนมีเรื่องอะไรก็จะขอขอขอและส่วนมากจะได้ด้วย
และสรุปแล้ววันนั้นนี่คือไม่เป็นโควิด
ไม่เป็น
เรื่องของอนาคต future
ค่ะ ค่ะ
แขกหลายคนนะช่วงหลังนี้นะมาพูดเรื่องอนาคตนี่นะ ไม่ได้พูดเลย
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะเขาจะเอาเรื่องปัจจุบันแล้วก็เล่าเป็นอนาคต
ใช่ป่ะ แล้วก็หลอกเราตลอด
ตั้งแต่อีเอ็ม
ตั้งแต่อีเอ็มหมดทุกคน
ก็เหมือนกัน เออไม่คอม
คือไม่ใช่เขาไม่ได้โกหกเขาเป็นคนไม่มีอนาคตเขาเป็นคนไม่มีอนาคตไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจป่ะแม่คือหนูบอกตรงว่าอย่างอย่างเวลาหนูได้โจทย์ไปอดีตปัจจุบันและอนาคตอดีตปัจจุบันหนูเล่าได้เลย
เออ
เออ
แต่พออนาคตเรื่องอะไรวะ
ยากละ
มันไม่ได้คิดไง
มัน
ใช่ปะล่ะ
อ๋อ
ต้องคิดสิมันต้องคิด
คนเราอ่ะ ก็ต้องมีบ้างวางแผนใช่ปะ
ใช
อ๋อ
อืม่
ป้าเป็น king หรือ queen อะอยากรู้
เป็นควีน
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็น queen
บ้า
อะไรก็ได้เหรอ
อ่า
ฉันก็ต้องเป็นเมียสิ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อฝ่ายรัก
เออเอาเข้าเลยนะไม่ต้องตัดออก
สวยขนาดนี้
ห้ามตัดทิ้งนะ
เออ
ห้ามสวยมาก
สวยขนาดนี้สามีรักสามีหลงจ้า
เออแล้วอ่ะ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 โอเคโอเคก็ต้องให้เขาเพราะเขาคบกันมาเกือบร้อยปีแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหคือตายแล้วเขาก็ไปขุดศพขึ้นมา
อะ
เป็นที่มาของเรื่องเอากระสอบ
เอา
เตรียมเปิดคณะลิเก
อ่า
อ่า
ไอ้ว่าจริงล่ะ
อ้าวรอฟังก่อนนะ
หนูเนี่ยนะถ้าหนูว่างจากคอนเสิร์ตนะหนูจะดูเลยคณะไหนมีงานหนูจะขับรถไปดูเลยเคยมีครั้งหนึ่งที่มาเล่นอยู่ข้างบ้านอะและหนูอะขับรถยนต์ไปใช่ไหมแม่หนูขับรถกลับบ้านแล้วให้เอมเอามอไซค์ไปส่งหนูอะ
ทำไมให้เอ็มไปเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งได้ไง
ก็ก็ในหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านคุณเอมที่จนที่สุดมีมอไซค์
ทำไมเรียกเอ็มว่าคุณเอม
อี เอ็ม เนี่ยก็เรามีความผูกพันกับคณะลิเกดีฝ่าแล้วพ่อหนูเนี่ยทุกปีเราจะมีไหว้ครูพ่อแก่
อ่า
แล้วเราจะมีลิเกไปเล่นทุกปีพ่อก็จะพูดตลอดว่าหนูเล็กเล่นลิเกสิพ่อเล่นด้วยแม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ่า หนูเล็กคือใคร
คือหนู
เห็นน่ะอยากเห็นน่ะ เหมือนยุงเลยอ่ะ
โอ้ยมัน
เหมือนยุงเหมือนแมงหวี่มากเลยอ่ะ
ถ้าเล่นลิเกฉันไปเล่นกับเธอด้วย
ไม่ไม่ sample ให้นิดนึงได้ไหมอยากเห็นอ่ะ
อ่ะอ่ะโอเค
สิบนิ้วมโนสัมโพธนีด้วยสุนทรียรสอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออแล้วก็จะเป็นร้องร้องไปอะไรอย่างงี้
เสียงเพราะเอาร้องสิ
นี่
ไม่เอา
สิบนิ้ว
เอาร้องตามเอาสอนสอนพี่เกด
อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เร็ว
สอนไม่เอา
เอาเก้านิ้วก็ได้ไม่ต้องสิบนิ้วเอาเก้านิ้วก็ได้ไม่ต้องสิบนิ้ว
แล้วไงต่อ
เอม ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
อ่าแล้วก็ก็หนูก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนอนนะเดี๋ยวตีหนึ่งเนี่ยมารับกูด้วย
อ่า
นางก็ไม่นอนนางก็ไปรับหนูไงเอามอเตอร์ไซค์ไปรับหนูแล้วตอนนี้หนูอ่ะ
เออ เอ๊ะเอมมีเงินซื้อบ้านได้หรอ
เฮ้ยมันรวยมากนะแม่เป็นคนที่มีตังค์มากแล้วก็ซื้อบ้านเงินสดซื้อรถเงินสดทุกอย่างเงินสดหมด
โอ้
คือเราอ่ะชอบลิเกกันมากพ่อก็เลยบอกว่าหนูเล็กเอางี้ไหมวันนี้หนูเล็กมีชื่อเสียงเนี่ยสักปีหน้าอยากให้ตั้งคณะเป็นเป็นคือชื่อป้ายคณะวันที่เรายังมีชื่อเสียงเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะไปบริหารจัดการเองอะไรอย่างนี้
อ่า
เราเราเป็นหัวหน้าคณะเนี่ยเราก็ต้องแสดงเองด้วยไหม
ค่ะ ก็ต้องแสดงเองด้วยแต่มันก็จะต้องมีเลทไงใช่ไหมล่ะคะสมมติว่าคณะเนี่ยพร้อมเวทีเครื่องเสียงอาจจะอยู่ประมาณแสนสองแต่ถ้ามีจ้าด้วยก็อาจจะสองแสนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น
อืม อ๋
และถ้ามีตือด้วย
อารมณ์นี้
อ
ก็สองล้าน
อืมเขาบอกว่าไม่จ้าง
ไม่จ้า ก็อยากตั้งแม่อาจจะเป็นปีหน้านี่แหละที่เราจะตั้งตั้งชื่อคณะขึ้นมา
ชื่อคณะว่า
ยังไม่ได้คิดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคณะเดิมของพ่อคือ
ปีหน้าเลย
ไม่เอาเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเท่ากันเลยนะ
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งเท่ากันเลยนะ
เรื่องอะไรอ่ะฉันก็ต้องไปกินอะไร หรือเอาหน้าไป
กินอะไรก็ได้อย่าให้ฉันกินขี้
เอาขี้มาป้ายหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่ะแล้วเรื่องที่คุณจะเตรียมจะเปิดคณะลิเก
ขี้หมาขี้นกอะไรอย่างเงี้ย ลิเก
เป็นเรื่องเฟกอ
Fake or not อ้าวอย่าเหมือนกันเส
ร์ ตอนนี้พิธีกรก็เยอะงานก็เยอะแล้วจะเอาไปทำปีหน้าอ่ะไม่เชื่อ
ใช่ ตอน
ว้าย
จริงและเรื่องที่จะเล่าคือเรื่อง กลับแล้วค่ะคุณ
เป็นเรื่อง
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 เป็นเรื่อง โกหกค่ะ
อ้าวเหมือนกันนะเส
เฮ้ยเสมอ
ก็สรุปว่าไอ้เรื่องที่จะตั้งคณะลิเกเนี่ยคือ
จริงๆไม่มีโครงการเลย
อืม
ดีป่ะแต่เราอะชอบลิเกแล้วก็รักลิเกจริงๆอืม
ฉันขอสารภาพ เมื่อกี้นะฉันเสียวเสียว
เสียวตูดเลยเหรอ
ไม่ใช่เสียวว่ามัน
จะจริง
เสียวจะจริง
ว่าจะจริง
ฉันเสียวฉันเสียวฉันคำฉัน
อุ้ยนางมีสารภาพด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ฉันขมิบก้น ฉันขมิบก้นเกร็ง
ระวังเดี๋ยวตะคริวกินนะ
ขมิบก้นเกร็งยิ่งกว่าแบบว่าตอนอยู่กับผัว
ลงนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเสมอกัน
ค่ะ
เออ
เรื่องอะไรวะนะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นงั้น
เป็นน้ำแดงช็อตแล้วก็ให้พี่จ๊ะเติมน้ำปลาได้เลยครับ
เออได้ดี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 แม่ก็ต้องกินน้ำแดงแล้วก็เทน้ำปลาเข้าไป
ไม่ไม่ไป ไป
เดี๋ยวก่อน มึงไม่ผสมน้ำเลย มึงไม่ผสมน้ำให้กูเลยเหรอวะ
เอาไว้เอาไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่ไม่เป็นไรไว้นี่ไว้นี่
มันคือน้ำแดงแบบจากขวดจ้า
แบบ
กูจะอ้วก ใส่ไอ้จะอ้วก
ใส่ใส่เลยลูกเกดไปแล้ว
โอ้ยกลิ่น
กิน
กลิ่นน้ำปลามาแล้วอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็
นี่ จริง นั่งกลืนด้วย
เอ้ย
เอาน้ำมาแน่
น้ำ
จะไม่ไหวแล้วจ๊ะ
ป้ากลืน
นี่ขนาดไม่ได้กินยังจะอ้วกอ่ะ
ฉันไม่โง่หรอกฉันไม่โง่กินหรอก
ฉันไม่ได้มีสปิริตฉันไม่โง่
ฉันไม่มีสปิริตฉันฉลาดฉันแค่ไม่โง่
ฉันไม่โง่
มาปิดรายการค่ะป้า
และวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นและสิ่งที่คุณรู้จักจ๊ะคันหูเราบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็น และความจริงมันไม่เหมือนกัน
อะไรอ่ะพูดวนไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องเอาใหม่ได้ไหม
น้ำน้ำปลาไงน้ำปลาไงน้ำปลาน้ำปลา
นี่อะไรวะ กินน้ำปลาไปนิดเดียวอ่ะ
แม่
สมองไม่ทำงาน
แม่เอาไงเอาไง แม่เอาไง
สาวสาว
และวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ
บอกทีเดียวก็พอห้าสี่สามสอง
แล้วสิ่งที่คุณพบและสิ่งที่คุณเห็นนะคะดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าอย่าเชื่อนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตนี้ค่ะแม้แต่จ๊ะคันหูค่ะแล้วพบกับเราใหม่นะคะในรายการ
ค่ะ Fake or not ค่ะมาดูกันนะคะว่าแขกคนต่อไปจะ fake หรือจะ not ค่ะ
ค่ะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญตอนนี้ต้องกดกระดิ่งกระดิ่งกริ๊งรอเลยนะคะ
อ้า อ้า
แม่ต้องบดอย่างนี้เลย
โอ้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 
แม่บดแม่บดอีกแม่
ยโอ้ ย พูดดีๆนะเดี๋ยวไปเรียกน้ำตาลให้มาเจอนะ
ว้าย
ไหนเล่าสิรู้เรื่องเปล่า
กูไม่ได้หิวแสงแต่วันนั้นคือวันนั้นมันคงเจ็บขาเพราะมันไปผ่าขามาแล้วมัน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับป้าล่ะ
มันคงเห็นหน้าฉันเหมือนตีนมันแหละ
ไปตัดผมมาใหม่เหรอมันดูไม่เหมาะกับป้ามากเลยอะอยากจะให้กลับไปทรงเดิมอ๋อรู้ละทำตัดทรงนี้เพราะว่าจะทำให้ดูเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
อ่า
โนเลยค่ะ
เนอะเลย
เออเออนี่นี่เอาเอาเอาผมเอาผมแบบ
เออนี่ นี่ดูดิ
เอาผมแบบนี้สิ
เดี๋ยวดูดูดูตอนแม่ผมยาวนะเออเออเออ
เน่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  เหมือนเลยอ่ะเหมือนลิงเลยเหมือนลิงเลย
แต่รสชาติมันเหมือนของผู้ชายนะ
เหมือน จริงเหรอ
แสดงว่ามันกลืนไม่ค่อยลงนะถ้าคล้ายๆอ่ะมันจะคายอยู่ตรงนี้
มันเนืดๆเค็มๆ
ใช่ป่ะ อ่านั่นแหละใช่แล้วคืนนี้ไม่ได้หรอก
เนืดๆเค็มๆคาวๆ
ไม่รู้ไม่รู้จักว่ารสชาติเป็นยังไง I don't know
อ่ะปากเส
ฮะอ่า
เออ ไม่เห็นน้ำลายเลยนะ
กลืนค่ะกลืนค่ะกลืน
ใส่น้ำปลาเยอะมากอีจ๊ะ
เดี๋ยวคืนนี้ขี้แตกแน่เลยอ่ะแล้วละขี้ออกมากลิ่นต้องเป็นน้ำปลาแน่ๆเลยอ่ะ
ขี้แน่
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็เอามะม่วงมาจิ้มเลย